สวัสดีวันนี้ KasinVision ขอนำเสนอสารคดีชุดเทพแห่งกรีกวันนี้ขอนำเสนอ Athena เทพีแห่งปัญญาและสงคราม นี่คือ Athena เทพีแห่งปัญญาและสงคราม คุณเคยสงสัยไหมว่าใครกันที่ผุดจากหัวของ Zeus ราชาแห่งเทพด้วยพลังหอกและโล่พร้อมกำราบศัตรูที่โหดร้ายที่สุดในตำนานกรีกได้ในพริบตา Athena ไม่ใช่แค่เทพีธรรมดา เธอเกิดจากหัวของ Zeus หลังเขากลืนเมติสแม่ของเธอเพราะกลัวคำทำนายว่าเด็กคนนี้จะล้มบัลลังก์เขา เธอผุดออกมาพร้อมเกราะที่หลอมจากไฟ Olympus ฉลาดล้ำจนหลอกแอริสเทพสงครามให้ฆ่ากันเองในสงครามโทรจัน เธอชนะ Arachne ช่างทผ้าด้วยผ้าสมบูรณ์แบบก่อนสาปให้กลายเป็นแมงมุมน่าสยองแขวนคอตายไปชั่วนิรันดร์ Athena ช่วยเพอร์ซิอุสตัดหัว Medusa ด้วยโล่สะท้อนที่สะกดสายตาของงูพิษได้ฉับพลัน และในสงคราม Titan เธอแทงหัวใจยักษ์ด้วยหอกและฝังมันทั้งเป็นใต้ภูเขาไฟเอตนาที่ยังเดือดถึงทุกวันนี้ แต่ทำไม Athena ถึงไม่เคยแพ้สงครามเลยสักครั้ง เธอมีอาวุธลับอะไรกันแน่ ตำนานเล่าว่าเธอเก็บหัวของ Medusa ไว้ในโล่ถ้าเผยออกมาแม้แต่เทพก็กลายเป็นหินได้ทันที บางคนบอกว่าเธอเคยใช้มันขู่ Zeus ตอนเขาจะลงโทษเธอและเธอยังฝึกนกฮูกให้ล่าศัตรูในเงามืด Athena ยังมีกลยุทธ์และความลับสุดระทึกอีกมากรอคุณอยู่ เทพองค์ต่อไปในตำนานกรีกจะพาคุณไปพบกับความตื่นเต้นและพลังอะไรที่ยิ่งกว่านี้ กดติดตามและกดกระดิ่งเดี๋ยวนี้เพราะชุดเทพเจ้ากรีกนี้จะเผยเรื่องราวฉลาดล้ำและดุเดือดจนคุณต้องตะลึง